ความโน้มถ่วง gravity เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งทำให้วัตถุดึงดูดเข้าหากัน ความโน้มถ่วงทำให้วัตถุมีน้ำหนักและตกลงสู่พื้น กราวิตอน คืออนุภาคมูลฐาน ในสมมติฐานที่เป็นสื่อ ให้แรงโน้มถ่วงตามกรอบทฤษฎีสนามควอนตัม และถูกกำหนดให้อยู่ในตาราง Periodic ของ Particles Standard Model มานานแล้ว แต่ตราบจนบัดนี้ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดสามารถพิสูจน์ได้ว่า กราวิตอนมีอยู่จริง และเริ่มถอดใจในการค้นหาอนุภาคกราวิตอนกันไปแล้ว จนทำให้ไอน์สไตน์คิดว่าแรงโน้มถ่วงเป็นเพียงภาพลวงตาของ กาลอวกาศ Spacetime และไม่มีอนุภาคกราวิตอนแต่อย่างใด ซึ่งถ้าเป็น ดังนั้นจริงต้องถือว่ามนุษย์ได้ถูกกักขังให้ติดอยู่บนผิวโลก และมนุษย์ก็หมดหนทางออกสู่อวกาศได้อย่างแท้จริงโดยสิ้นเชิง แม้แต่คำนิยาม คำว่ามนุษย์ได้เปลี่ยนจากโลกแบน เป็นการค้นพบว่าโลกกลมนั้น ก็เป็นเพียง การเปลี่ยนจากระบบพิกัดคาร์ทีเซียน Cartesian coordinate System เป็นระบบ พิกัดโพลาร์ Polar coordinate System เท่านั้นเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคง ต้องติดอยู่กับพื้นโลกอยู่เหมือนเดิม ซึ่งแปลว่า มนุษย์มาได้เพียงสองมิติครึ่งเท่านั้น ยังไม่ได้มาถึงโลกสามมิติอย่างแท้จริง ตามรูป คือหลักการพิสูจน์ว่าอนุภาคกราวิตอน มีอยู่จริงรอบตัวเรา และมีทิศทางพุ่งออกจากจุดศูนย์กลางของโลก เมื่อทิ้งให้อุปกรณ์ที่เปลือกนอกเป็นโลหะหนา อยู่ในสภาวะร่วงหล่นไร้น้ำหนัก ด้วยหลักการของ double slit เมื่อกราวิตอนจำนวนหนึ่ง ได้วิ่งผ่านช่องด้านล่างของอุปกรณ์ด้วยความเร็วแสง มาถึงช่องเล็กๆสองช่องที่เปิดรอเอาไว้ ด้วยความเร็วขนาดนี้กราวิตอนจะตัดสินใจไม่ทันว่าจะเข้าช่องไหน จึงเปลี่ยนสภาพตัวเองจากอนุภาคให้กลายเป็นคลื่น Wave Function และเข้า แนวความคิดนี้ นำเสนอโดย Sopon Charaswat และยังไม่ได้รับการพิสูจน์ พร้อมกันทั้งสองช่อง แต่เมื่อผ่านเข้ามาได้คลื่นกราวิตอนจะเกิดการสอดแทรก โดยเสริมและหักล้างกันให้เกิดจุดสูงสุดและต่ำสุดของคลื่น ให้ปรากฏ บนฉากซึ่งจะเห็นเป็น เส้นแถบหนาและบางตามรูปแบบของ Wave Function Pattern เช่นเดียวกันกับ การพิสูจน์โดยใช้อนุภาคโฟตอนเช่นกัน เส้นแถบความเข้มของ Gravity นี้ไม่สามารถเห็นได้โดยตรง แต่จะปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจนโดยฝุ่นที่ ฉีดเอาไว้ภายใน ซึ่งฝุ่นเหล่านี้จะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักในเวลาเดียวกันกับที่คลื่นกราวิตอนเกิดการเสริมและหักล้างกันเอง ทำให้บริเวณแถบที่มียอดคลื่นสูงเกิดแรงดึงดูด ผงฝุ่นมารวมกันได้มากกว่าบริเวณที่ยอดคลื่นเป็นศูนย์ ซึ่งจะไม่มีผงฝุ่นติดอยู่บนฉากเลย ทำให้ภาพรวมเกิดเป็นเส้นแถบของฝุ่นให้เห็นได้อย่างชัดเจน แนวความคิดนี้ นำเสนอโดย Sopon Charaswat และยังไม่ได้รับการพิสูจน์